โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่
Today is thirty-first March
สามสิบ เอ็ด เดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสอง
twenty twenty-two and we shall listen to
เราจะ ฟังสาระของเมรีในวัน
essence of today's Murli.
นี้ ในสาระบาบา
In the essence, Baba says,
ได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
ในหนทางของความรู้ความคิดของ
on the path of knowledge, your thoughts have to be
ลูกจะต้อง อยู่อย่างบริสุทธิ์มาก ๆถ้าลูกพูดโกหกหรือ
If you tell lies
ทำบางสิ่งผิดๆในขณะที่
or do something wrong while earning a livelihood,
หารายได้ที่แท้จริง
you will incur
ลูกก็จะสร้างการสูญเสียอย่างใหญ่ยิ่ง
great loss. The question for today's Murli is,
คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคืออาการของลูกๆที่มี
what are the signs of fortunate children
โชค ผู้ที่จะรับ สถานะที่
who are to gain high status?
สูงได้
What are the signs
อะไร คืออาการของ
of the fortunate children
ลูกๆที่ มีโชคผู้ ที่จะรับสถานะที่สูง
who are to gain high status?
คำตอบข้อที่หนึ่ง
Answer first,
พวกเขาไม่เคยแสดงการกระทำที่
they never perform
เลวร้ายใดๆ
any bad actions.
พวกเขาสังเวยร่างกายของพวกเขา
They sacrifice their bodies in serving the Yajna.
ในการรับใช้ยักย่า พวกเขา
They do not have any greed.
ไม่ได้มีความโลภใดๆ จุดที่สอง พวกเขาให้
They give others a lot of happiness
ความสุขอย่างมากมายกับคนอื่นๆ
and only let jewels of knowledge
แล้ว ให้อัญมณีแห่งความรู้เท่านั้นออกมา จากปากของเขา
emerge from their lips. They are very sweet.
พวกเขาอ่อนหวานมากๆ
Third point,
จุดที่สาม ใน ขณะที่เห็นโลกเก่านี้
while seeing this old world,
พวก เขาไม่เห็นมัน
they don't see it. They never had
พวกเขาไม่เคยมีความคิดเช่นว่า
such a thought as, I will see
ฉันจะ ดูอะไร ก็ตามที่อยู่ในโชคของฉัน
whatever is left. The father says,
พ่อพูดว่า
the children
ลูกๆผู้ที่ ทำเช่นนั้นไม่เป็นประโยชน์เลย
who do that no use.
ลูกนั้นจะต้อง
Have to make a great
เพียรพยายามอย่างดีมากๆ บาบาพูดว่า
Baba says,
ลูกจะต้องเพียร
you have to make a great
พยายามอย่างดีมากๆ เพราะว่าเราอยู่ใน
because we are in very high
การแสวงบุญที่สูงมาก
pilgrimage. The essence for Dharma for today's Murli, first point,
สาระของคุณธรรมใน วันนี้ จุดแรก จงอ่อนหวานและเปิดเผยแม่และพ่อ
become sweet and reveal father.
ถ้า ลูกนั้นมีความขมขื่นแม้แต่เพียงเนื้อนิด
If you have the slightest bitterness, you must remove it.
ลูกจะต้องเอามันออกไป
You must definitely become sweet and lovely
แน่นอนลูกจะต้องอ่อนหวาน และน่ารักเช่นพ่อ
father.
จุดที่สอง
Second point,
ลูกจะต้องไม่ทำสิ่งใด
you must not do anything without taking Shrimat.
โดยปราศจากการเอาสีหมัด โดยการทำตามสีหมัดเท่านั้นที่ลูกจะหารายได้ที่แท้จริงได้
Only by following Shrimat, you earn true income.
พรของ
Bapdada's blessing to his children today is,
บัพดาดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้
may you be Master Trikaldarshi
ขอให้ลูกนั้นเป็นนายตีกาดชิ และรู้จักผลที่
and know the consequence of every action
ตามมาของทุกการกระทำก่อนที่ลูกจะแสดงมัน
before you perform
โดยการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้
being knowledgeable. I repeat,
ขอให้ลูกนั้นมาเป็นนายผู้ตรีกดาชิ
may you be Master Trikaldarshi
และรู้จักผลที่ตามมาของทุกการกระทำ
and know the consequence of every action
ก่อนที่ลูกนั้นจะแสดงมัน
before you perform it by being
โดยการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้
knowledgeable.
ลูกๆตรีก
Trikaldarshi children know the consequence of every action
ดาชิรู้จัก ผลที่ตาม มาของทุกการกระทำก่อนที่พวกเขาจะแสดงมัน
before they perform it. They would never say,
พวกเขาไม่เคยพูดว่ามันไม่ควรแต่เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้น
shouldn't have happened, but it happened. I shouldn't have said it,
ฉันไม่ควรที่จะกล่าว
but I just said it.
แต่ฉันเพียงแต่พูดเท่านั้น
This shows
นี่แสดงให้เห็นว่าลูก
that
นั้นไม่ได้รู้จักผลที่ตามมาของการ
you did not know the consequences
กระทำ
of the actions
และ เพียงแค่แสดง
and just performed it
มันออกมา อย่างไร้เลียงสาหรือไม่รู้
out of innocence, that is, ignorance. It is good to be innocent,
มันดี ที่จะอยู่อย่างไร้เลียงสา แต่ลูกจะต้องอยู่อย่างไร้
but you have to be innocent in your heart,
เลียงสาในหัวใจของลูก
not innocent
ไม่ใช่ไร้เลียงสาในเหตุการณ์และการกระทำจงเป็นตรีกดาชิ
in situations and actions. Trikaldarshi as you listen to everything
เมื่อลูกนั้นฟังทุกสิ่ง และกล่าวสิ่งต่างๆ
and say anything.
บาบาพูดว่าจงเป็น
Baba says,
ตรีกดาชิ
Trikaldarshi as you listen to everything
ขณะที่ลูกฟัง ทุกสิ่งและกล่าวสิ่งต่าง
and say anything.
ๆลูกต่อมาก็จะถูก
You will then be said to be a saint,
กล่าวว่าเป็นนักบุญ นั่นก็คือเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่
that is, great soul. Today's slogan is,
คติ พจน์วันนี้ แทนที่จะลอก
instead of copying one another,
เลียนกันและกัน ให้ลอกเลียนหรือก๊อปปี้พ่อ
father, and you will become
แล้วลูกนั้นก็จะกลับมาเป็นดวงญาณที่สูงส่งได้
elevated soul. I repeat,
ซ้ำแทนที่จะ
instead of copying one another,
ก๊อปปี้หรือลอก เลียนกันและกัน
copy the Father,
จงก๊อปปี้หรือลอกเลียนพ่อ
and you will become
แล้วลูกก็จะมาเป็นดวงญาณที่สูงส่งได้อาจจะ
elevated soul. Om.
โอมชานติ